โดนโดนครับโดน ต่อไม้ หลุดแล้วหลุดออกมาแล้วครับโดนครับเตะแก้คันนะครับ เอาจนได้ครับ เล่นให้มันร้อย อุ้ยไม่ใหญ่คิดว่าใหญ่เฮ้ยโดอุ้ย
เดินมาเดินไป
เปิด คีปเปอร์มี ดูก่อน เตะแก้คันนะครับ กับชะโด มาแล้วครับ เต็มเต็ม นี่ครับ ซัดเตะแก้คันนะครับ ใช้ได้เลย นี่ครับ เตะแก้คันสีดำนะครับ ตูมเลยครับ โอเคครับเตะแก้คันสีดำนะครับสุดยอดครับ สภาพหมายดูครับ เนี่ยครับเป็นช่องพอดีนะครับตรงโค้งพอดี โอเคเลยครับ
คนไหน ไหน